เนาะ สวัสดีจ้าอยู่กับบ๊ายบายจ้า วันนี้นะคะ หายใจไม่ออก เราก็ จะมาขอพ่อยกร่องพ่ออยากยกร่อง พ่อจะให้ยกไหม จะไปขอดูนะ น้องมิ่งดั้มซิ่งนะจ๊ะ <coughs> ปิดก่อน โอ้โห นี่นะจ้าถุงมือไปได้เอาลงมาแต่รถเลยค่ะ ดูก่อนนะพ่อทำยังไง ไปทำตาม นะก็พ่อมายกร่อง เราจะมาขอคุณพ่อ <coughs> นี่ นี่มิ่งจะบอกที่นี่แหละที่มิ่งยกร่องครั้งแรกอะทุกคนที่นี่เลยนะ ที่นี่แหละที่มิ่งยกร่องครั้งแรก นะพ่อหนูขอขับเนี้ยอยาครับ โอเคโอเค พ่อว่าเดี๋ยวรออีก2เที่ยวก่อนมันอยู่ตรงนี้ไง พ่อเดี๋ยวรอก่อนนะ โอเค เขาใส่โซ่ทำไมเนี่ย นี่นะคะเราจะไปยกร่องค่ะ ชอบ ยกร่องแต่อันเนี้ย ก็จะวันนี้ก็จะเห็นวิ่งแบบมิดๆหน่อยนะทุกคน รอบที่แล้วอ่ะไปถ่ายสวนรอบนี้มายกร่องบ้างนะคะ อันนี้ใส่รองเท้าอะไรมาเรียบร้อย ดูว่าพ่อทำยังไง ไปทำตาม นะคะ ฝั่งนั้นน่ะทุกคนเขา เสร็จแล้วนั่นน่ะ ฝั่งข้ามฟากต้นไม้ไปเนี่ยที่พ่อจะจอดเนี่ยเห็นไหมพ่อจอด เนี่ยพอยกล่องเสร็จเนี่ยพ่อขึ้นไปเนี่ยถึงตัดเส้นตรงที่พ่ออยู่แล้ว ถัดลงไปอย่างเงี้ย คือเขาทำเสร็จไวมากแล้วทุกคนมีออกไปแค่แป๊บเดียวเองกลับมานี่เสร็จแล้ว พี่โท ยอมใจนะทุกคนคือทีมงานเนี้ย คือจะมีแต่ ป้าๆนาๆนะคะเขาก็จะ ไม่ค่อยพักกันนะคะหรือว่าพักแป๊บเดียวแบบมิ่งยัง ไม่ทันได้หายเหนื่อยเลยเขาลุกขึ้นไปทำอีกแล้วนะคะสุดยอดมากนะคะ เดี๋ยวไอ้มิ่งจะยกร่องให้พ่อเอง <laughs> พ่อบัดต้องเป็นห่วงเลย เพราะว่าแบบ มิ่งมันยกล่องขั้นเทพอยู่แล้วนะ <laughs> แต่อยู่ที่โคกระเหยอ่ะมิ่งก็อาจจะยกร่องเป็นงูนิดนึงนะคะ ก็นิดไหมอ่ะก็นิดนะ นิดก็ได้ นะ แต่มิ่งชอบนะรถไถรู้สึกว่ามันขับง่ายดีอ่ะ พ่อไม่ถ่ายให้ถ่ายเองก็ได้ <laughs> ไปกันค่ะ ข้าแต่เบิ่งคลิป ถ่ายไปจ้า บ่มีไผถ่ายให้ก็ถ่ายกับของเองเนี่ยละจ้า โซ่ติดผาน <laughs> เคบอ
เลย
<laughs> เค พ่อหันมาหน่อย <laughs> โอเค เย้ อย่างน้อยก็ได้ขับนะคะเพราะว่ามิ่งขับช้านะคะเดี๋ยวพ่อรอ พ่อก็เลยว่าเดี๋ยวพ่อทำเองงั้น ก็โอเคนะคะ เพราะว่ามิ่งทำช้าจริงเดี๋ยวมิ่งออกจะเลิกลากนิดนึงนะคะแต่ว่ามิ่งก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะเวลามันแบบนี้มิ่งก็จะแบบทำไปนะคะ เฮ็ดสาเท่เอ้ากับบ่หูเนาะ <laughs> ไทยบ่ฮอดนะเดี๋ยวว่าสิโตกอะทุกคนคือมันแบบมันเป็นทางตัดนะจุดที่แบบเวลาฝนมาแล้วมันจะตัดลงอย่างนี้เลย ทีเนี้ยมิ่งก็ไม่กล้าไปพ่อบอกว่าทำไมไม่เอาให้มันสุดมิ่งก็บอกว่า อันเนี้ยคือ กลัวแบบพ่อว่ามิ่งแก้ตัวก็คือแบบว่า มิ่งอะกลัวมันตกทุกคน แล้วมิ่งก็เฮ็ดซานะคะแล้วก็พ่อก็เลยบอกว่าทำช้ามาเดี๋ยวพ่อทำเองอย่างนี้เลยนะคะ <laughs>
ถ่ายเบี้ยว
นิดเดียวเอง
สู้น้องมิ่งไม่ได้ว่ะ
นึกว่าจะกดโทรศัพท์ถ่ายคลิปว่ามันเบี้ยวตรงนี้ <laughs> ตรงกลาง
นิ่งเลยระยะข้ามร่องเลยหนู
<laughs> อันนี้ก็ คนงานของเรานะคะ
ถ่ายนี่ดิ
มีแต่คน สวยๆงามๆกันเบิดนะคะ
มีงามงามที่บ้านย้อย
หน้าขาวชั่วนะนะ
ดูหน้าอย่างเหมือนที่งามนี่น่ะ
ไอ้ตรงโน้นนะ
งามบ่นี่
เมียสอทอครับ
เมื่อยบ่จ้า
บ่เมื่อยดอก
อุ้ยทำตรงนี้เสร็จเร็วมากเลยอ่ะหนู
ครับมีโซโท
มาตกใจ
เออแต่ยาเสียบเคยธรรมดาที่ไหนเนาะ
อ๋อ เนี่ย
ถ้าธรรมชาติเคยเสร็จนี้
สู้ตาย
สู้ตายค่ะ
ถ้าไม่ตายพรุ่งนี้ก็ไม่รู้ยังไงแล้ว
<laughs> อันนี้คือสงกรานต์ของพวกเรานะคะ
ไม่รู้จะทำยังไงหรอกค่ะหาเช้ากินค่ำ
เออค่ะ
บางร้องมันอึงเลยค่ะ
หาเช้ากินค่ำไม่มาก็ไม่ได้กิน
ใช่ <laughs> ไปว่า
ไม่
กินทั้งเช้ากินทั้งกลางวัน
อะไรอย่างเงี้ย <laughs>
แม่
ก็ไม่มาไม่มีเงินซื้อกับข้าว
ทำเช้ากินค่ำจ้ะ
ซื้อข้าวสารกิน
แม่
ผัวก็ไม่มี
ตำเงียอยู่ไหน
ไม่มีคนหาเลี้ยง
เอีย
ขอด้วย ถ้าใครเก็บสเปือได้
หาคน
โอเค
เลี้ยงให้หน่อย
หาคนเรียกให้หน่อย
ไม่ใช่เขาพี่แป๊บจะไม่แต่จ้าแดงอาจารย์ทหารแดงเอ๊ะ
เอ็ม โอเค
แต่ใช่ พี่แป๊บเราทำเป็นแต่จ้าทหารแดง
ถ้าวันไหนแบบว่าพ่อแบบไปยกล่องที่อันนี้ใช่ไหมมิ่งก็จะขอข้าวเดินตามไปเลยนะคะ <laughs> ชอบอ่ะแต่มันสนุกดีนะทุกคนเดี๋ยวให้มาดูแถวมิ่ง ไหน <laughs> ไหน นี่ นี่ ไม่เบี้ยวมันเบี้ยวนิดหนึ่งเอง ไอ้มิ่งก็พยายามสุดแล้วนะเนี่ย พวกคุณทำได้สองแถว นี่อันนี้มิ่งทำ โอ้ นี่ถึงตรงนี้ถึงอันนี้ อันนี้แบ่งมา ก็อาจจะเป็นงูนิดเดียวค่ะทุกคนนิดเดียวนะ ค่ะ แอน เดี๋ยวให้ดูแถวพ่อนะคะ อันนี้แบ่งครึ่งแถวมิ่งใช่ไหม ดูแถวพ่อ พล่า ก็ทำเป็นอยู่นะ <laughs> ชอบอ่ะ ถึงพ่อจะให้ทำเป็นเยอะก็ชอบ
ไปกับพวกพี่แสง
คนสวยหน้าดำหมดเลยค่อยใช้ไทยเดียว
ได้ค่าวัยรุ่นนบ
ทาครีมแม่งยิงเลย
จะในจานุตรานุตรา
เมื่อเช้าหนูโบกครีมมาประมาณ 4-5 ตัวแต่ว่ามันออกหมดแล้วหนูเช็ดหน้าบ่อย
มีคนดูนะ
<laughs> หวาหนูจะทำงานจนดำเลยนี่
ว่าเลยทำไง เนี่ยช่วยเต้กินเมื่อเนี่ยเธอการ
หาเลยค่ะดูให้แกฟันเยอะ
นี่ นี่น้องมืออะไร
เราจะไปทำฟัน
คนอะไรนะ
อ๋ออันนี้ต้อง
มือ คนสวยๆน่ะคือว่าเอาหกโลได้ใด
รอพ่ออนุมัติก่อนเพราะว่าถ้าขยันขยันต่อเนื่องก็
ดูมือน่ะเป็น
ทำเลย
นี่เงี้ยเลยค่ะทำหน้าสวยๆจับหกโล
พ่อบอกว่าขยันต่อเนื่องอยากได้อะไรก็ได้หมดเลย เนี่ยไม่อยากจะฝัน
เนี่ยมือเจ้ามือเจ้าเองเนาะ
แต่ว่ามีคนบอกแล้วว่าเจ็บโอเคมิ่งก็แบบ ไม่เป็นไรนะขอให้ฟันเราเข้าแค่นั้นแหละ
พลอยกับเต้นเลยพลอย ง่วงนะพลอย
เพราะว่าแต่ก่อนอะ
บอกคนดินเนาะ
มีแต่คนเรียกมิ่งว่าเหยินเหยินใช่ไหม ทีนี้อะ ตัวว่าฉันจะไม่เหยินแล้วนะ <laughs> มิ่งก็เลยบอกว่าพ่อก็เลยบอกว่าถ้าขยันขยันก็จะได้เหยินนะคะ
ว่าเขาเย็นนะ
แต่จะได้แต่ว่าพ่อบอกว่า
ทำงานไป
ให้ไปปรึกษาหมอรอเลย จะไม่เห็นแล้วทุกคน <laughs> อันนี้ก็รอดูอีกทีนึงนะคะ ก็โอเคค่ะทุกคนอันนี้ก็ยกร่องเรื่อยๆจะเสร็จแล้วค่ะ นะ
เดี๋ยวเราเลิกงานแล้ว
เสร็จแล้วเรื่องไงเนี่ย <laughs> เดี๋ยวพี่เต้ยกลับมาก็ได้กลับแล้วค่ะ ทำ5คนทุกคนดู5คนเสร็จแบบเร็วมากเร็วมากๆจนแบบตกใจเลย ค่ะโอเคค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้น้องมิ่งดั้มซิ่งด้วยนะจ๊ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า
ไหนอะครับ
ก็โตไปเดี๋ยวก็ขาวเองเนาะ